มาแล้วขวัญใจนักตกปลาฉายาเพชฌฆาตแห่งลำน้ำปลาชะโด ปลาชะโดเป็นหนึ่งในสิบปลาน้ำจืดดุร้ายแข็งแกร่งและจับยากที่สุดในโลก เป็นหนึ่งในปลาที่นักตกปลาหลายคนอยากตกให้ได้สักครั้งในชีวิต และชะโดในประเทศไทยคือเป้าหมายอันดับแรก มีนักตกปลาต่างชาติมากมายที่บินมาเพื่อตกปลาชะโดโดยเฉพาะแต่บอกก่อนเลยว่าส่วนใหญ่จะผิดหวังกลับไป เพราะเป็นความจริงที่ว่าชะโดในธรรมชาติตอนนี้หาตกยาก นี่คือชะโดใหญ่ที่สุดในโลกที่ตกได้ด้วยคันเบ็ดและถูกบันทึกอย่างเป็นทางการสำหรับชะโดตัวนี้ตกได้โดยนักตกปลาชาวมาเลเซีย ชื่อไฟซอลไซนอลสถิติโลก All Tackle World Record for Gain Snakehead น้ำหนัก สิบสามจุดหก กิโลกรัม ตกได้เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด ที่นอกเมืองประเทศมาเลเซีย ปลาชะโดเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Channa microlepis อยู่ในวงตระกูลปลาช่อน จัดเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงนี้ มันมีขนาดโตเต็มที่ได้ถึง หนึ่ง เมตร หรืออาจจะถึง หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำหนักถึง ยี่สิบ กิโลกรัมโดยปลาชะโดจะมีชื่อเรียกต่างออกไปตามวัย เมื่อยังเป็นลูกปลาจะถูกเรียกว่าลูกครอก หรือชะโดป๊อก เมื่อโตเต็มที่แล้วจะถูกเรียกว่าชะโดแมลงภู่ตามสีของลำตัวหากสีดำเรียกว่าชะโดถ่าน นอกจากเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในวงนี้ยังมีอัตราการเจริญเติบโตที่สุดในวงปลาช่อนอีกด้วย และยังมีอุปนิสัยดุร้ายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูผสมพันธุ์ปลาตัวผู้ซึ่งเป็นผู้ดูแลไข่และลูกอ่อน จะกัดและทำร้ายสัตว์ทุกชนิดที่ผ่านเข้ามาใกล้รัง ไม่เว้นแม้กระทั่งมนุษย์จึงมักมีผู้ถูกปลาชะโดกัดทำร้ายบ่อยๆ ฤดูผสมพันธุ์ของปลาชะโดจะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน รังจะมีการตีแปลงใกล้ชายฝั่งเรียกว่าชะโดตีแปลงนั่นเอง กดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดเรื่องปลาสวยงามในหนึ่งนาที